เพื่อนๆ จะมาแกะมะขามเปียก <laughs> อันนี้มันจะได้บ่ มันจะแล้วไหม เพิ่งจะได้ฝักเดียวเอง เขาต้องแกะยังไงเนาะ เราก็เห็นแต่แม่ทำ เราก็ยังไม่เคยทำ ก็แกะแบบนี้แหละนะ ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไง นี่มะขามเปียกของเรา เอาเม็ดออก เขาบอกว่าต้องตากให้แห้งก่อนไหม เนี่ย กว่าจะแล้วเนาะ โอ้ เห็นแต่แม่ทำ เราก็ยังไม่เคยแกะเม็ดออก เราก็เอาแต่ที่แบบสำเร็จรูปมากินเลย อะไรไม่เคยทำก็ได้ทำ อ้าว ก็จะล้มซะอย่างนั้น มาดูว่าแม่เดียจะแกะได้เยอะไหม เพื่อนๆ นี่ แกะแบบนี้ เอาเม็ดออกก่อน เพิ่งจะเริ่มแกะ เมื่อวานแกะเปลือก วันนี้มาแกะเม็ด มะขาม 1 กิโลนี่ ทำอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง ดูถุงมือก็ดำ เนี่ย แกะแล้วเป็นแบบนี้ ได้แค่นี้เพื่อนๆ เดี๋ยวมาลองดูว่าแม่เดียจะแกะได้เยอะไหม เนี่ย อันนี้เราแกะเปลือกมันแล้ว แต่เห็นแต่เพื่อนเขาบอกว่าต้องไปตากแดดก่อนน่ะ ให้มันแห้งมันถึงจะแกะง่ายใช่ไหม เอ้า มันก็หลุดนะ <laughs> มันก็หลุดออกหมดแล้ว เพื่อนบอกว่าตากแดดมันจะแกะง่ายวะ จะไม่แฉะ จริงไหม มันฝักเล็กอะเนาะ ที่สวนมันแม่เดียมันฝักใหญ่ มะขามฝักใหญ่ อันนั้นอะเดี๋ยวไปเก็บอยู่ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี่แหละจะไปสอยดูว่ามันสุกยัง เนี่ย เห็นไหม แกะเม็ดออกแบบเนี้ย โอ้ กว่าเขาจะได้แต่ละกิโล สมกับราคามันแพงจริงนะ กิโลละ 70 บาท 80 บาทนะเพื่อนๆ เนี่ย เพิ่งจะได้แค่นี้ <laughs> กว่าจะแกะหมดนี้พอดีกัน ขามเปรี้ยวนะคะ ขามเปรี้ยว ขามเปียกเรา เอาไว้ใส่แกงต้ม สั่งเลยส้มตำ โอเค เดี๋ยวมาดูหลังแกะเสร็จนะ เพื่อนๆ คงต้องใช้เวลาอย่างนาน นานมากแล้วก็นานที่สุด วันนี้ได้แค่นี้แหละ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขามเปียก แกะเสร็จแล้ว